รายการต่อไปเป็นรายการธรรมบรรยายโดยธรรมจินดา พระวัชระจารุวัณโณ
ดาบสขี้โกง ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณวัดเชตวันเมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุผู้มักหลอกลวงรูปหนึ่งได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในเมืองพาราณสี มีชฎิลโกงผู้หนึ่ง เป็นดาบสที่ชอบหลอกลวง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งภายใต้การอุปถัมภ์ค้ำชูของพ่อค้าคนหนึ่ง เขาได้สร้างศาลาให้ดาบสและปรนนิบัติด้วยอาหารอันปราณีต และด้วยเชื่อว่าดาบสเป็นผู้ทรงศีล เขาจึงได้นำทองคำร้อยแท่งไปฝังไว้ใกล้ๆศาลาของดาบสนั้น เพื่อให้ดาบสช่วยดูแลรักษา ดาบสพูดให้เขาเกิดความสบายใจว่า ขึ้นชื่อว่าความโลภในสิ่งของผู้อื่นบรรพชิตไม่มีเลย เวลาผ่านไปสองสามวันดาบสได้นำทองคำนั้นไปฝังไว้เสียที่แห่งอื่นแล้วย้อนกลับมา ในวันรุ่งขึ้นฉันอาหารในบ้านของพ่อค้าแล้วกล่าวอำลาว่า อาตมาอาศัยท่านอยู่นานแล้วความพัวพันกับมนุษย์ย่อมมี ธรรมดาการพัวพันเป็นมลทินของบรรพชิต เพราะฉะนั้นอาตมาจะขอลา แม้พ่อค้าจะอ้อนวอนอย่างไรก็จะไม่อยู่ท่าเดียว เมื่อพ่อค้าบอกว่าไปเถิดพระคุณเจ้า ตามไปส่งจนถึงประตูบ้านแล้ว กลับเข้าบ้านไป ครั้นดาบสนั้นเดินไปได้สักครู่แล้วก็เดินกลับมาพร้อมกับยื่นหญ้าเส้นหนึ่งให้แก่พ่อค้าพร้อมกล่าวว่า มันติดชฎาของอาตมาไปจากชายคาเรือนของท่าน ขึ้นชื่อว่าอทินนาทานไม่สมควรแก่บรรพชิต พ่อค้ายิ่งเลื่อมใสเข้าใจว่าดาบสนี้ ไม่ถือเอาสิ่งของผู้อื่นแม้เพียงเส้นหญ้า โอ้พระคุณเจ้าช่างน่าเลื่อมใสยิ่งนัก ในขณะนั้นเองพอดีมีชายบัณฑิตคนหนึ่ง ได้พักแรมอยู่ในบ้านพ่อค้านั้นด้วยเห็นเหตุการณ์นั้นแล้วฉุกคิดว่า ต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆที่ดาบสนี้ถือไป จึงถามพ่อค้าว่าท่านได้ฝากอะไรไว้กับดาบสไหม พ่อค้าจึงเล่าเรื่องฝากให้ดาบสดูแลหลุมฝังทองคำร้อยแท่ง เขาจึงบอกให้พ่อค้ารีบไปตรวจเช็คดูว่าหายหรือไม่ เมื่อพ่อค้าไปตรวจดูแล้วปรากฏว่าไม่เห็นทองคำ จึงรีบกลับมาบอกชายบัณฑิตนั้น แล้วพากันรีบติดตามดาบสจับมาทุบบ้างเตะบ้างให้นำทองคำมาคืน เมื่อพบทองคำแล้วชายผู้เป็นบัณฑิตจึงพูดว่า ดาบสนี้ขโมยทองคำร้อยแท่งยังไม่ข้องใจ กลับมาข้องใจในเรื่องเพียงเส้นหญ้าแล้วกล่าวคาถาว่า ถ้อยคำของท่านช่างไพเราะอ่อนหวานเสียนี่กระไร ท่านรังเกียจกระทั่งหญ้าเส้นเดียวแต่เมื่อขโมยทองคำไปตั้งหนึ่งร้อยแท่ง กลับไม่รังเกียจเลยนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน ก็ขอให้ญาติธรรมทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับฟังจงประสบแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาธรรมรักษาวาสนาดี ลูกหลานกตัญญูทุกท่านทุกคน เจริญธรรม
南无汉来甘那多来呀耶，南无阿利耶婆卢揭帝，苏本来耶菩提萨埵婆耶摩诃萨埵婆耶摩诃迦卢尼迦耶安萨本来发黑苏达那丹舍南无悉揭利多伊蒙阿列婆卢揭帝斯佛来灵陀婆南无那来金子悉利摩诃本多萨弥萨婆诃丹多苏本阿斯云萨婆萨多南无婆萨多南无婆揭摩发特多丹斯塔安阿婆卢西卢迦帝迦卢帝伊西利摩诃菩提萨埵萨婆萨婆摩来摩来摩西摩西利多云俱卢俱卢揭摩嘟噜嘟噜发色耶帝摩诃发色耶帝陀那陀那帝利利是佛来耶则来则来摩摩发摩来摩帝利伊西伊西舍那舍那。